ครับ สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องๆสุขสุขคน วันนี้ก็ มีโอกาสพาพี่พาน้องมาชมเส้นทางคือเก่านะครับ ทางหลวง แผ่นดินนะครับหมายเลขสิบสองช่วง ยางตลาดไปกาฬสินธุ์ ชีวิตการเดินทางนะครับการเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิต นะครับ ยางตลาดกาฬสินธุ์นะครับ ทางหลวงหมายเลขสิบสอง เป็นถนนสี่เลนนะครับสี่เลน สี่เลนสี่เลนที่จะโดนดีแล้วนะครับ ก็ใส่เส้นเก่านะครับใส่เส้นเก่าบ่ไปเส้นใหม่เส้นใหม่มัน มันบ่ได้ไปมันบ่ได้เข้ากาฬสินธุ์นะครับเส้นใหม่ <coughs> ไปแยกอยู่หม้องดูโฮม บ่ได้เข้ากาฬสินธุ์นะครับเส้นนั้นไปพุ่น ไปกำมะลาไสยไป ชินารายณ์โพนทองนะครับเส้น เข้ามุกดาหาร นะครับมุกดาหาร เส้นนี้เราใส่เส้นเก่านะครับ ออกซ้ายนะครับออกซ้ายเข้ากาฬสินธุ์เลยนะครับ ผ่านแยก ผ่านสามแยกไปเขื่อนลำปาว คือทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบสองนะครับ ช่วงยางตลาด ยางตลาดไปกาฬสินธุ์ ยางตลาดไปกาฬสินธุ์ สิบกว่ากิโล สิบกว่ากิโลบ่ประมาณบ่จากยางตลาดไปกาฬสินธุ์เนี่ยบ่น่าจะเกินสิบห้ากิโล สิบห้ากิโล โอ้ไกลมาหลายเลย ขายขายฝาก
ปั๊มน้ำมันจอดไหนละ
อืม เลี้ยวซ้ายเขื่อนลำปาวตรงไปกาฬสินธุ์ เลี้ยวซ้ายไปกาฬสินธุ์ เออเลี้ยวซ้ายไปลำปางตรงไปไปกาฬสินธุ์ ซ้ายมือเราข้างหน้านี่ก็ตลาดนัดบักโมพี่น้อง
โอ้ย
ตลาดนัดบักโมที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ซ้ายมือเรา ตรงค่ายลูกลูกเสือสมอิหยังสม พระพิษอิหยัง ครับ ตลาดนัดแตงโมโคกดอนหัน นะครับ
ยังหลายๆคือเก่าอยู่บ่น่ะ
หลาย ครับ
ติแตงโมถูกอันนั้นใส่ถุงปุ๋ยไว้ล่ะแตงโมถูกคัก เดียวนี่
ที่โม่ทุกชนิดนะครับ โม่สดโม่แดงโม่เหลือง โม่เน่าก็มีนะครับโม่เน่าก็เฮามาเก็บไปงัว
หลากหลายสายพันธุ์
เฮามาเอาไปงัวนะครับก็จะเอาถิ่มกองล่าง ซุ่มหนึ่งครับ
ให้เป็ดให้ไก่
อืม บาดนี้ เห็นกองล่างอยู่เน่าๆนั่นบางเที่ยเฮาสิไปเอาบ่ได้เด้พี่น้อง ถามแล้ว มีคนจอง เขาเจ้าจะเอาในมัน เอาในไปคั่ว <laughs> ต้มเลย ในโม่
โอ๊ยผู้ใดสิเอาในไปต้มในน้อยปานนั้น
จักแล้วเขาเจ้าว่าเขาเจ้าจองแล้วเอาในมันเขาเจ้าว่าจั่งซี้แหม เที่ยวก่อนเราถาม
ในมันน้อยน้อยหนึ่งอะ มันบ่แม่น
เที่ยวก่อนเราถามว่าสิเอาไปให้ไก่
เขาเจ้าเอาไปปลูกอีกบ่
มีคนจองแล้วซั่น
เขาเจ้าไปเฮ็ดหยังมันบ่รู้ บ่พูดถึงว่าในมันเอาไปคั่วจั่งใดในน้อยน้อยหนึ่ง
บ่รู้ล่ะมันอาจสิในใหญ่ก็ได้
บ่บ่บ่ บ่แม่นบักโมซุมขายในน่ะก็ต่างหาก
เห็นเน่าๆนั่นบ่ว่าสิไปเอาได้ง่ายๆเคยถามแล้วครับ มีคนจอง มันจองไปให้งัวจองไปให้เป็ดให้ไก่นี่ล่ะให้งัวล่ะเป็นหลักไป มันก็มีลูกค้าประจำ นะโม่เน่าเด้ โม่เสียแล้วเด้ บ่ได้ถิ่มนะครับบ่มีแนวถิ่ม ขายได้เบิด
ตลาดนัด
ป้าย
ป้าผี
ไปบี
มาบ่เคยตลาดนัดป้าผี วันใดน้อ
แล่นข้ามสะพานไปนี่ก็ แล่นตรงเลยนี่ก็สิไป ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบสองใหม่นะครับถ้าเราเบี่ยงซ้ายออกก็สิไปหมายเลขสิบสองเก่าเข้ากาฬสินธุ์นะครับเข้ากาฬสินธุ์ ข้างหน้าเรานี่ มีสิบสองเก่ามีสิบสองใหม่นะครับเขาแยกกันอยู่นี่พอดีแล่นข้ามสะพานที่หนึ่งแล่นข้ามสะพานที่สอง ไปกำมะลาไสยมุกดาหารนะครับ ข้ามสะพานนี้ไป สองเก้าเก้านะครับออกซ้ายเป็นสองเก้าเก้าซุมื้อ จากหมายเลขสิบสองเก้านี่เป็นสองเก้าเก้าแล้ว ออกซ้ายเลยนะครับโกบอน ตรงไปกับมุกดาหาร เบี่ยงซ้ายออกไปกาฬสินธุ์ สองเก้าเก้า บอนเฮา ใช่ อ่ะตรงไปกับสกลนครร้อยเอ็ดนะครับ เบี่ยงซ้ายเข้าไปสองสี่สี่หนึ่งกับ จังหวัดกาฬสินธุ์ ออกตัวจังหวัดนะครับเบี่ยงซ้ายไป ไดโนเสาร์ อืมลายดอกไม้มันเป็นเกี้ยน นี่
นุ่งเสียง
ฮะ
นุ่งเสียง
ไดโนเสาร์ลงเสียง
อืม
ว่ามันเป็นเกี้ยงลายๆ ก็คือบ่ลายซั้น
นุ่งเสียงนุ่งเสียงหนาวแล้วเลยนุ่งเสียง
เส้นนี้ก็ถือว่าเป็นทางทางเลี่ยงเด้อพี่น้อง ทางเลี่ยง ร้อยเอ็ดสี่แปด สกลนครร้อยยี่สิบหก สองเก้าเก้านะครับ แต่ก่อนนี่เป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบสองนะครับเส้น เปลี่ยนใหม่เป็นสองเก้าเก้า ฮอดกาฬสินธุ์แล้วนะครับกาฬสินธุ์แล้วสำหรับคลิปนี้ ฝาก สวัสดีครับ